อรุณสวัสดิ์ค่ะ มื้อนี้นะคะก็ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ มาหุงข้าว ทำกับข้าวเตรียมอาหารไปวัดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามื้อนี้เป็นเทศกาลประเพณีขนมหมกนะคะ เป็นวันพระ วันพระใหญ่นะคะเนาะ เราจะไปวัด ทำอาหารไปวัดค่ะ มื้อนี้เราจะได้อะไรมาดูกันค่ะ เป็นหมูกับไก่นะคะ ที่เราหมักไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะคะ ตอนนี้เราก็ทำกับข้าวกับน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่น้องมาดูกันนะคะ ว่าเราได้อะไรไปบ้างค่ะ นี่นะคะคืออาหารที่เตรียมไปวัดวันนี้นะคะ เราก็ได้เป็นหมูทอดนะคะ แล้วก็มีแตงโม มีข้าวสวยค่ะ แล้วก็มีขนมหมกนะคะ มีน้ำดื่ม นี่นะคะ ไปวัดค่ะ เพื่อจะเตรียมให้ลุงมนนะคะ ไปวัด เต็มพอดีค่ะ เดี๋ยวเอาถุงมาใส่ อันนี้ไปหยาดน้ำนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ ตะกร้าของเรา เซตนี้ แล้วก็มีที่หยาดน้ำนะคะ เตรียมเรียบร้อยค่ะ ลุงมนพร้อมที่จะไปวัดตอนเช้าได้เลยค่ะ